เปลี่ยนกติกาใหม่นะคะ เราจะใช้ตัวนี้ไปวางค่ะ ใครปาให้ล้มได้ ชนะ
ไปปาที่ล้มก่อนนะ วางเส้นดำเลยง่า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 ยๆตัวปีกนะ อันนี้ไม่ต้องแบ่งสีแล้วค่ะผัดกันทีละตัวเลยค่ะ
ง่ายๆ
ใครโดนล้มก่อนชนะค่ะอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
มาเลย
ปุ้ย นะอ่ะ
เย้ พ่อใครพ่อใครอ่าตาที่หนึ่งคะแนนเป็นตั้งตั้งเฮ้ยขอโทษนี่
อ๋อ อ๋อ
นี่ ทำกล้องป๊าบบุบเลย
เอานะคะ
เด็กจิ๋วรอบสองค่ะ ปาที่หนึ่งแต้มอุ้ยทำไมท้าเป็นงี้คะเด็กจิ๋ว เฮ้ย
ถ้าดัง
เคล็ดลับเหรอ
ฮะ
เคล็ดลับเหรอ
เอามือไปใกล้ๆ
อ่าได้ได้
อุ้ยพอโบเคล็ดลับแล้ว
<laughs>
มาค่ะ
ฝีมือเราพัฒนาไปเยอะมากนะลูกนะ
นี่
เฮ้ยจิ๋วเฮ้ยไม่เก่งแบบนี้
น้ำฟ้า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 
เฮ้ยสองหนึ่งแล้วว่ะ
คำนี้เอาไปความจริง
มาตรงกลางเลยคะ
มากเลยไม่ตรงใจ
เฮ้ยเก่งใจเลย ไปตรงกลางสิ โอ้โหคนละทิศเลยค่ะ เล่นมันหนักๆหาเรื่องให้มา เฮ้ยเฉียดมากเฉียดเงี้ย <laughs> หูจิวอ่ะ
มาได้สามคะแนนแล้วค่ะ
สองนัดค่ะ โอ้โหจิ๋ว
สี่บังหนึ่ง
เฮ้ยหนูมีพรสวรรค์จริงอะในการทอยเส้นเนี่ย
กระเด็น